เฮ้ยเออ
นอน นอนกันเถอะไหนท่าน นอนกับข้าไหม
ไม่ไม่ไม่ข้าข้าไม่เอาไม่ไม่เอา
แค่สิบวันสิบวันก็พอลูกข้าจะอดตายอยู่แล้ว
ข้าแค่เก้าเหวินข้าก็เก้าเหวิน
เอ้ย
ข้าก็เก้าเหวินข้าก็เก้าเหวิน
ก็บอกแล้วไงไม่เอาก็คือไม่เอาพวกเจ้าอย่ามาตามตื้ออีกนะ
ท่านแม่ น้องชายเป็นลมแล้ว
ฮะ ทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงผอมขนาดนี้ล่ะ
ไหนท่าน ไหนท่าน
พาข้าเข้าบ้านเถอะ
ขอบคุณนายท่านขอบคุณนายท่าน
เออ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 เหรอ
ฮะ
สีไม้จะพาน้องไปนั่งที่ลานก่อน
ไปทำงานให้ข้า ข้าจะให้เดือนละสองตำลึง
สอง สองตำลึงเหรอ ท่านอย่าหลอกข้าเลยนะ กลัวว่าไปแล้ว อาจไม่รอดกลับมา ไหนท่านข้ายอมนอนกับท่านท่านพาลูกข้าไปกินข้าวก็พอไม่ต้องจ่ายเงินให้ข้า
ข้าไม่ได้หลอกเจ้า ถ้าเจ้ามาหมู่บ้านสุย ทั้งเจ้ากับลูกเจ้า ได้กินอิ่มแน่ๆ
ท่านแม่ น้องชายร้องหิวอีกแล้ว
ขนาดเจ้ายังยอมเป็นหญิงขายตัวที่บ้านเพื่อหาข้าวให้ลูกกินเลย เพราะงั้น มันมาถึงขั้นนี้แล้ว เจ้ายังจะกลัวอะไรอีก
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ
ถ้าในหมู่บ้านมีใครอยากไปทำงานที่สนามม้าเก่า ก็ไปด้วยกันได้
ทุกคนกลับเข้าบ้านไปให้หมด ขายตัวในหมู่บ้านก็พอแล้วยังคิดจะออกไปขายอีกเหรอทำไม ยังฝันหวานว่าจะมีขุนนางที่ไหน มารับไปเป็นเมียน้อยเหรอไม่ยอมดูสารรูปตัวเองสักบ้างเลยฮะ
อยากไปงั้นเหรอ ดูสิว่าใครมันกล้าพาไป
เฮ้ย
เจ้าชื่ออะไรเหรอ
นายท่านข้าชื่อสีเหนียง
สีเหนียง ผู้ชายขี้เกียจพวกนี้ทำไมถึงไม่ให้พวกเจ้าไป
ถ้ามีคนผ่านหมู่บ้านแล้วมาซื้อพวกเราพวกเขาก็จะเอาส่วนแบ่ง
แบ่งเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่ง นายท่านท่านต้องระวังตัวนะพวกเขาสนิทกับพวกโจรมากขนาดผู้ใหญ่บ้านก็ตายเพราะพวกเขา
เข้าใจหรือยังข้าจะบอกให้ก็ได้ หัวหน้าแห่งเขาเหนือนาว่าสุนสาหลังคือเจ้านายข้าเลยนะ วันเนี้ยถ้าพวกเจ้ากล้าพาพวกนางออกไปข้าก็จะให้พวกเจ้าตายตรงหน้าข้าเลย
ซือหู
พี่โม่
ซัดมัน
ได้เลย
อย่า อย่าตีนะอย่าตีนะอย่าตีนะ
ถ้าใครอยากมีชีวิตดีขึ้นก็รับข้าเป็นเจ้านาย ข้าจะหางานให้ทำเอง ดีไหม
จริงเหรอ
จะไปดีไหม
เออ เจ้านายท่านนี้เขาเป็นคนดีเป็นคนดีจริงๆนะถ้าเราไปกับเขาก็ไม่ต้องขายตัวอีกแล้ว
ดี ข้าก็จะไปกับเจ้า
ดีมากเลย
ข้าจะไปกับเจ้า
เรายินดีตามเจ้าไป
ใช่เว้ย นี่คือสี่เหนียงต่อไปนางจะช่วยทำงานด้วย แล้วก็พวกนางจากนี้จะมาช่วยงานในหมู่บ้าน
สีเหนียง ทำไมเด็กสองคนผอมแบบนี้ห้องข้ามีโจ๊กอยู่ตามข้าไปเอาเร็ว อย่าทำเช่นนี้เลย จากนี้ทุกคนตามข้าไปทำงานกันหาเงินเลี้ยงตัวเองไม่มีใครต้องอดอีก สุยหลางคือสามีข้าเขาไม่ปล่อยให้ทุกคนลำบากแน่
ขอบคุณคุณนาย ขอบคุณคุณนาย
ทุกคน ตามข้าไปหลังค่าย
ไปเถอะไปเร็ว ไปเร็ว
สุยหลางหมู่บ้านสุยของเราใหญ่ขึ้นทุกวันเลย
ใช่เว้ย ต่อไปจะช่วยข้าจดบัญชีไม่ต้องทำงานพวกนี้แล้ว
ข้าข้ากลัวจะทำไม่ดี
สามีคนนี้เชื่อเจ้านะ
สามีเหรอ
เออ มีปัญหาอะไรเหรอ
ไม่มี ข้าจะทำให้ดีที่สุด <laughs>
<laughs> สามี พูดออกมาได้ยังไงกันเนี่ย
เจ้านายน่ารักดีเนอะ
นั่นสิพี่มู่ก็เอาแต่ยิ้มโง่ๆอืม
เจ้านายน่ะชอบโดยไม่รู้ตัวส่วนเจ้าน่ะไม่รู้อะไรเลย
เจ้าต่างหากที่ไม่รู้อะไรแม้แต่หมาข้างทางยังดูออกพี่มู่น่ะตกหลุมรักอย่างจังแล้ว
เจ้าว่าใครเป็นหมา
ไม่ได้หมายถึงเจ้านี่จะร้อนตัวทำไมอ่ะฮะ
นี่ไปทำงานได้แล้วไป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 
อืมอืม
เฮ้ย
เต็มเลย อืม
เก็บข้าวได้ยังไงบ้าง
เรียนเจ้านาย ร้านข้าวที่ว่างโจไม่ขายข้าวให้เราเข้าไปสืบข่าวในเมืองมาหมู่บ้านแถวเหอโจยังมีข้าวให้ซื้อ
ไม่เกี่ยวกับตระกูลหลูใช่ไหม
คนขับรถมาเหอโจบอกข้ามาไม่รู้จักตระกูลหลูปลอดภัยแน่
อ๋อ เชิญซึ่ง จะไปเตรียมรถมาเราจะออกไปซื้อข้าว
ครับเจ้านาย คุณนาย
สุยหลาง คือข้าก็อยากไปเหอโจด้วย
ใช่เว้ย ทางที่ไปซื้อข้าวไม่ปลอดภัยนะ
เมื่อก่อนสาวใช้สองคนของข้าถูกขายไปที่หมู่บ้านแถวเหอโจ ข้าเลยอยากไปดูหน่อย
ไม่เคยเห็นจะพูดถึงเลย
ตอนพวกคนเป่ยตีบุกมา ข้าหนีภัยตามท่านพ่อพร้อมกับสาวใช้สองคนและท่านพ่อก็ป่วยตายสาวใช้สองคนนั้นยอมขายตัวเองไปได้มาห้าตำลึงเพื่อให้ข้าเข้าเมืองได้ถึงได้เป็นทาสไปอยู่บ้านสุยหลาง
งั้นไปเถอะ ถ้าพวกนางลำบาก ก็พากลับมาด้วย
ขอบคุณสุยหลาง
อืม ฮ่า
เจ้านาย ข้างหน้าคือป่าเยี่ยฮู
หยุด
มีข่าวลือว่าป่านั่นมีเสือตัวใหญ่ไม่รู้จริงไหม
จริงหรือไม่จริงเราก็ต้องถืออาวุธไว้ตลอด
ขอรับ
เจ้านาย สะพานขาดแล้ว
พอข้ามได้ไหม
น้ำค่อนข้างลึกข้ามไม่ได้
ดูท่าคงต้องรอพรุ่งนี้ดูว่ามีที่ตื้นให้ข้ามไหม
อืม
พี่โม่ ใช่โดนโจรดักปล้นหรือเปล่าอ่ะดูเหมือนสะพานโดนคนทำพังเลยอ่ะ
ไม่น่าใช่โจรหรอกโจรไม่โง่ขนาดนั้น ถ้าสองฝ่ายเปิดศึกก็มีแต่จะเสียหายเหมือนเอาหมูใส่ปากเสือ
อืม
ทุกคน
อืม
ไปหาฟืนมาหน่อยวันนี้เราอาจจะต้องค้างตรงนี้แล้วล่ะมา
พี่โม่ไม่ต้องห่วงต่อให้มีเสือจริงๆข้าก็จะต่อยให้เละเลยอืม
อย่าบุ่มบามนะถ้าเจอเสือจริงๆทุกคนจำไว้รีบถอยให้ห่างถ้ารักษารถม้าไม่ได้ก็ปล่อยมันไป ชีวิตสำคัญที่สุด เฮ้ยได้ยินไหม
อุ้ย ได้เลยพี่โม่
อืม ดีไปเถอะ
อุ้ย ตกใจหมดนะ
อ่ะ
เฮ้ย
อืม
เรื่องพวกนี้จะไม่ต้องทำหรอก
อ่ะ
เจ้า เจ้านาย
หืม
มีมีเสือตัวใหญ่
ฮะ